ว่าที่เขยแอฟ ทักษอรพานนกุลเปิดตัวกินข้าวกับครอบครัวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแฟนคลับคอยติดตามความน่ารักเพิ่มขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะ แถมหลังจากเปิดตัวเนี่ยความรักนั้นก็หวานฉ่ำแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ ล่าสุดแม่แอฟนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตากันกับทีมงานซีรีส์หารักด้วยใจเธอ ซึ่งงานเนี้ยแน่นอนค่ะว่าพระเอกของเรื่องอย่างนนกุลนั้นก็ไปด้วย โดยโพสต์นี้แม่แอฟนั้นก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า พาเชนมาทานข้าวกับป๊าหมา โดยมีกองทัพโปรดักชั่นเป็นเจ้าภาพใจดีก่อนพรุ่งนี้ หารักด้วยใจเธอจะอวสานแล้วค่ะ คิดถึงพี่ก้องและน้องๆทุกคนด้วยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าต้องตามติดหน้าจอเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของแอฟและนนท์ที่มีแฟนคลับติดตามและรอกรี๊ดหน้าจอแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ